สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แดด เปรี้ยงๆวันนี้เรามีแผนว่าจะไป ที่ที่เราเคยไปไปบ่อยเราแต่แต่ว่าเรายังไม่เคยทำ ไม่เคยทำในที่นี้ยังไง ยังไม่รู้ เดี๋ยวดูคอยดูคอยติดตามกันครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ มี กรมาด้วย มาเลยพ่อหนุ่ม ได้ปะ <laughs> ได้ปะ อ๋อ ไอ้เหี้ยทริปอะไรเนี่ย ไปกันเลย
ขับต่อไปบนทางหลวง สิบหก คม สามพันหนึ่ง สามเก้า
ว้ายแดดโว้ย แดดโว้ย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านป่าแดง ครับ เรา กำลัง จะขึ้นไป บนเขา ครับ พี่กลับเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่ต้องรอนะพี่กรณ์ไปก่อนเลย <laughs> ฮะ คิดถึง ไปก่อนเลย สวีดัตเอ้ยไม่ใช่ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเจ้า บ้านป่าแดง นะฮะ เราอยู่ในป่ากัน เออจริงๆผมเคยขึ้นมาแล้วสองรอบนะฮะ เดินมาตัวเปล่า ขึ้นมาตัวเปล่า แต่ว่ารอบนี้รอบที่สาม ไม่ใช่อย่างนั้นครับ นี่ ดูคนนำหน้าผมนี่ เป้โคตรใหญ่อะ บางทีก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะทุกคน ทำไปเพื่ออะไรวะ เออทรมานตัวเองไปทำไมวะ เหนื่อย จะบอกเลยว่า ทางขึ้นมันชันชัน ชันครั้งเดียวไม่พอสองครั้งสามครั้ง นี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้แล้วนี่ เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยไหม ตัด เหรอ ตัดไปตอนกลางเต็นท์ดีกว่าฟิว อะไรพี่ ก็ ทุกคน ตอนนี้สี่โมง ยี่สิบสี่ บรรยากาศดีแดด ร่ม ครับ หวังว่า วันนี้คงไม่มีฝนเลย บรรยากาศดีมากขึ้นมาข้างบนเนี่ย เอาจริงๆนะ คือตอนที่ขึ้นมาเนี่ย เนินมันชันเนี่ยชันมากเลยก็คือชันสองสามรอบอะสองสามรอบเออ ถอดใจ หมดแรงอะเหนื่อยมากเลย ยอมแพ้ที่แรกแต่ ก็ มากับพี่กลัวแบบ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ แบกของขึ้นมาเนี่ย มากางเต็นท์ผูกเปนอนข้างบนเนี่ย ก็ ถือว่าคุ้มนะครับทุกคนสำหรับการ ขึ้นมาถึงขนาดนี้ <laughs> สวยดี หายเหนื่อยเลย มาทำอาหารนะ นี่เป็นเมนูจากทางเหนือ เป็นเมนูสูตรพิเศษ เมนูสูตรลับ ที่หากินได้เฉพาะ ทางเหนือเท่านั้น โดยเฉพาะจังหวัด น่าน นะฮะทุกคน เมนูนี้พิเศษยังไง ถามพี่เขากัน มันพิเศษยังไงพี่ อิ่ม ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เออ หยอกหยอก
ฟังเสียงมันสิ
เฮ้ย พอ สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เวลา เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ดูก่อน ตอนนี้ตีห้าสิบสามฮะ เมื่อคืนหลับ หลับไม่สนิท <laughs> อากาศเย็นลมทั้งคืนเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะว่ากี่องศา อืมไหนล่ะ ยี่สิบห้าองศา